สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพี่เจ้าในช่อง Junjaowkha review กันอีกแล้วนะคะ และในวันนี้พี่เจ้าก็มีครีมกันแดดตัวหนึ่งที่อยากจะให้ทุกคนได้ใช้มากๆอีกแล้วค่ะ เพราะว่าแต่ละตัวที่หยิบมาทำ YouTube ก็เป็นตัวที่มันจึ้งใจนะ แล้วก็อยากจะให้ทุกคนได้รู้จักกัน น้องเขาก็คือ ANESSA ขวดสีขาวขวดนี้เลย บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ใช่แค่ครีมกันแดดนะจ๊ะ แต่เขาทำได้มากกว่าครีมกันแดดอีกค่ะทุกคน ไม่รอช้านะ เราไปฟังคุณสมบัติของเขาพร้อมๆกันเลยค่ะ ANESSA Day Serum SPF 50+ PA 4+ ช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV และเปลี่ยนรังสี UV ให้เป็น Beauty Beams บอกเลยว่าเขาเป็น Day Serum ที่ไม่ใช่แค่ปกป้องผิวจากรังสี UV นะคะ แต่ยังเปลี่ยนรังสี UV ให้เป็น Beauty Beams ช่วยในการบำรุงผิว เผยผิวให้ดูสุขภาพดี และใช้เทคโนโลยี Sun Dual Care เพื่อความชุ่มชื้นและมอบความอิ่มเอิบให้กับผิวของเรา คุณสมบัติของเขาก็คือมีการผสานระหว่างคุณสมบัติในการบล็อกรังสี UV เพื่อปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย SPF 50+ PA 4+ ในขณะเดียวกันก็เปลี่ยนรังสี UV ให้เป็น Beauty Beams ที่ซึมเข้าผิวอย่างล้ำลึก แล้วก็เพื่อยับยั้งปัจจัยที่ส่งผลให้ผิวแก่ก่อนวัย ใช้ส่วนผสมพิเศษของสาหร่ายสไปรูรินาที่เรียกว่า Spirulina Energy Essence ช่วยเปลี่ยนความยาวคลื่นของรังสี UV ให้เป็น Beauty Beams นอกจากนี้ Beauty Beams ที่พูดถึงอยู่บ่อยๆนะคะ เขาก็ยังผสานสารบำรุงผิวอีกมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็น Hyaluronic Acid คอลลาเจน สารสกัดจากพืชตระกูลกุหลาบ สารสกัดจากแพลงก์ตอนธรรมชาติ สารสกัดจากราก Potentilla Erecta เพื่อปกป้องผิวจากการสูญเสียความชุ่มชื้นที่เกิดจากรังสี UV และยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิว ทำให้ผิวมีความยืดหยุ่นมากขึ้น ใช้อย่างต่อเนื่องก็จะช่วยลดเลือนริ้วรอยที่เกิดจากความแห้งกร้าน เนื้อสัมผัสเป็นเนื้อครีมที่มีความบางเบานะคะทุกคน จะเรียกว่าเซรั่มก็ได้เหมือนกัน แต่เขาจะมีความเข้มข้นนะ เนื้อจะเป็นสีชมพูอ่อนๆก็จะมีคุณสมบัติในการ tone up ผิว ทำให้ผิวดูกระจ่างใสและมีความอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาติ ใช้แล้วผิวสวยสุขภาพดีได้จริงค่ะ และยังสามารถใช้แทนไพรเมอร์ก่อนแต่งหน้าได้ด้วยนะ เพราะบอกเลยว่าเขาช่วยเบลอรูขุมขนได้ด้วย เนื้อสัมผัสมีความบางเบาสบายผิว สามารถใช้เป็นประจำทุกวันไม่เกิดการอุดตันด้วยค่ะ และยังมีกลิ่นหอมสดชื่นของดอกไม้ทำให้ฟินทุกครั้งที่ใช้ สูตรนี้เป็นสูตรกันน้ำด้วยนะคะ ทำให้เนื้อผลิตภัณฑ์ไม่หลุดจากผิวได้ง่าย ไม่มีเม็ดบีดไมโครพลาสติก ปลอดภัยกับผิวแน่นอนค่ะ และถึงแม้จะมีความติดทนก็สามารถล้างทำความสะอาดได้ง่ายด้วยผลิตภัณฑ์เช็ดทำความสะอาดเครื่องสำอางค่ะ
มาเจอกันที่หน้าสดค่ะ แล้วเรามาลงครีมกันแดดตัวนี้ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ก่อนใช้ต้องเขย่าทุกครั้งนะจ๊ะ ใช้ในปริมาณ 2 ข้อนิ้วได้เลยนะคะ หรือว่าใครจะบีบลงบนฝ่ามือแล้วก็กะให้ เท่าๆกับปริมาณ 1 เหรียญ10ก็ได้นะ นี่คือปริมาณที่พี่เจ้าใช้ ก็แต้มไปที่ผิวหน้าเลยค่ะ เนื้อมีความบางเบามากๆ จะเห็นว่าสีเนื้อของเขาอ่ะจะมีความอมชมพูนิดๆนะทุกคน ซึ่งมันเป็นคุณสมบัติที่ดีในการที่จะช่วย tone up ผิวให้เราโดยที่ไม่วอกไม่ลอยจนเกินไปนะคะ แล้วก็เขาเคลมไว้ว่าสามารถใช้แทน primer ได้เลยนะ ซึ่งพี่เจ้าใช้มาก็ถือว่าเขาทำได้ดีเลยค่ะ จะเห็นว่าผิวจะมีความวิงขึ้นนะ มี shimmer เล็กๆอ่ะ ผิวสวยมาก แล้วเป็นเนื้อน้ำนมที่แบบเกลี่ยง่ายมากค่ะ เห็นไหม ผิวนุ่มมากทุกคน ผิวนุ่มลื่นเลยอะ เกลี่ยไปบนผิวแล้วไม่มีจุดไหนสะดุดเลยอะ ปรับผิวให้มีความเรียบเนียน ได้ด้วยนะคะ และนี่ก็คือในปริมาณ 1 ข้อนิ้ว เดี๋ยวพี่เจ้าจะลงอีก 1 ข้อนิ้วให้รวมเป็น 2 ข้อนิ้วนะ เนื้อมีความเหลวนะคะ แต่ว่าไม่ได้แบบเลอะเทอะ สามารถเพิ่มเติมได้อีกนิดหน่อยนะคะ ไม่หนักผิวเลย ผิวนุ่มลื่นมากๆ เวลาที่พี่เจ้าใช้ครีมกันแดดตัวนี้ พี่เจ้าจะชอบใช้คู่กับรองพื้นที่มีความเข้มกว่าสีผิว พี่เจ้าประมาณ 1 เฉด เพราะว่าบางทีเราก็ไม่ได้เก่งในการเลือกรองพื้นแบบเป๊ะๆซะทีเดียวใช่ไหมคะ วิธีการแก้ไขก็คือจะใช้ครีมกันแดดที่มี นี่แหละทุกคนที่มีความ tone up ผิวให้มันดู bright มากขึ้น ก็จะช่วยลดความเข้มของรองพื้นได้นะคะ รอบที่2จะเห็นว่าหน้าขาวมาก ก็วนเกลี่ยไปเรื่อยๆสักพัก เวลาทาครีมกันแดดให้ทุกคนทาที่คอด้วยนะคะ อันนี้พี่เจ้าทาที่คอมาแล้วนะ จะเห็นว่า มีความครีมกันแดดติดผมนะคะ แต่ไม่เป็นไรเราก็เกลี่ยได้นะ ตอนที่เราแต่งหน้าเรามันจะออกมาได้แบบพอดีมาก พอทาในรอบที่2ในปริมาณ 1 ข้อนิ้วบวกอีกนิดหน่อยนะคะ จะเห็นว่าผิวมีความขาวมากขึ้น แต่ว่าไม่ได้ขาววอกขาวลอยนะ มีความแบบกระจ่างใสแบบฉ่ำๆโกลๆนะคะทุกคน แล้วก็รู้สึกว่าไม่ต้องใช้ไพรเมอร์แล้ว เพราะว่าเขาช่วยเบลอพวกรูขุมขน ให้เราได้แล้วนะคะ แล้วก็ผิวมีความนุ่มลื่นมากขึ้น ก็จะช่วยทำให้เซตเมคอัพได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย แล้วพอพี่เจ้าคุยกับทุกคนไปสักพักก็รู้สึกว่าครีมกันแดดก็ค่อยๆซึมลงผิว ทำให้รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ ขาววอกขาวลอยเหมือนตอนแรกที่แบบเพิ่งเกลี่ยนะคะ ทุกคนจะเห็นว่ามันก็ พอดีนะ โอเคเลย ใครที่มีผิวที่ค่อนข้างดีอยู่แล้ว หรือว่าพอใจกับสภาพผิวแบบนี้แล้วนะคะ ก็สามารถเซตแป้งบางๆแล้วก็ออกไปใช้ชีวิตประจำวันได้เลยนะ เพราะว่าเขาช่วยปรับผิวให้มีความเรียบเนียนกระจ่างใส แล้วก็มีความชุ่มชื้นขึ้นจริงๆ เดี๋ยวพี่เจ้าจะขอตัวไปแต่งหน้าแต่งตัวให้เรียบร้อยแล้วกลับมาฟังสรุปผลกันนะคะ
หลังจากที่ทุกคนได้รู้จักกับน้องคนนี้นะ ได้รู้แล้วว่าเขามีคุณสมบัติอะไร มีส่วนประกอบอะไรที่น่าสนใจและช่วยให้ผิวของเราได้การบำรุงที่มากกว่าการบำรุงและครีมกันแดดยังไงนะคะ ต้องบอกเลยว่าหลังจากที่พี่เจ้าใช้มานะทุกคน เป็นครีมกันแดดอีกตัวที่ love มากจริงๆ เพราะว่าใช้ง่าย อาจจะเห็นว่าตอนที่ลงบนผิวน่าจะมีขาววอกขาวลอยสักหน่อยนะคะ ในรอบที่ 2 ที่ลงให้มันครบ 2 ข้อนิ้ว แต่ว่าบอกเลยว่ารอไม่นาน เนื้อของครีมกันแดดตัวนี้ก็ซึมเข้าผิวแล้ว แล้วก็ปรับผิวของเราให้มีความเรียบเนียนกระจ่างใสมากขึ้น ช่วยเบลอรูขุมขนได้ด้วย แล้วก็พี่เจ้าไปแต่งหน้าลงเมคอัพก็คือง่ายขึ้นเยอะมากๆนะคะ และที่สำคัญรองพื้นที่พี่เจ้าใช้ในวันนี้จะเข้มกว่าสีผิวจริงของพี่เจ้า แต่พอใช้คู่กันแล้วมันดูแบบละมุนกลมกลืน ผิวไม่ได้ drop ไม่ได้คล้ำลงจนเกินไป แล้วก็จะบอกว่าน้องคนเนี้ยเขาทำให้ผิวของเรามีความกระจ่างใสทั้งวัน เมคอัพใดๆก็ตามที่บอกว่ามันมีความ drop ในระหว่างวัน น้องคนนี้เขาสามารถช่วยแก้ไขปัญหาได้เลยนะคะ แล้วถ้าใครที่ไม่ชอบลงสกินแคร์หลายขั้นตอนในตอนเช้า ก็จะเริ่มต้นด้วยน้ำตบเซรั่ม แล้วก็ปิดท้ายด้วยครีมกันแดดตัวนี้ก็ได้เลยนะ แล้วก็มาแต่งหน้าต่อแบบนี้นะคะ ก็จะได้ผิวที่ดูสวยมากขึ้น แต่ถ้าใครไม่ชอบแต่งหน้าอยากจะแค่ทาครีมกันแดดอย่างเดียวแต่ยังได้ผิวสวยอยู่ เบลอรูขุมขนใดๆด้วย ได้ผิวที่เรียบเนียนด้วยตัวนี้ก็เหมาะค่ะ และในเรื่องประสิทธิภาพของการกันแดดก็ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะทุกคน ANESSA เขาทำออกมาได้ดีมากๆอยู่แล้วนะคะ แล้วน้องคนนี้เขาก็สามารถใช้เวลาที่ออกแดดแรงๆได้โดยที่ผิวของพี่เจ้าไม่แสบไม่แดงเลยค่ะ แต่เรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อเนี่ยพี่เจ้าไม่ได้ทดสอบจริงจัง แต่เดิมทีพี่เจ้าเป็นคนที่เหงื่อค่อนข้างเยอะ เวลาที่เหงื่อออกน้องเขาก็ไม่ได้เป็นคราบขาวนะ แต่อันนี้ก็ต้องอาจจะยกให้เครดิตของเมคอัพใดๆด้วยนะคะ เนื้อสัมผัสบางเบาสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวนะ พี่เจ้าคิดว่าผิวมันก็สามารถใช้ได้ แต่อาจจะต้องเซตแป้งช่วยสักนิดนึงนะคะ เพราะพี่เจ้าก็ใช้แป้งเซตผิวบางๆ เซตผิวด้วยเหมือนกันเพื่อความสบายผิวในระหว่างวันค่ะ เป็นครีมกันแดดอีกตัวที่พี่เจ้าคิดว่าเหมาะมากๆสำหรับคนที่ชอบแต่งหน้า เพราะเขาสามารถใช้ได้กับสกินแคร์แล้วก็เมคอัพทุกชนิดที่พี่เจ้ามีอยู่ในบ้านเลยนะคะ ไม่ทำให้เกิดปฏิกิริยาที่ไม่ดีต่อผิวแล้ว ที่สำคัญก็คือปรับผิวให้มีความสวยมากยิ่งขึ้น ผิวดู bright รูขุมขนดูกระชับผิวเรียบเนียน แล้วก็มีความชุ่มชื้น แต่งหน้าแล้วเมคอัพติดทนมากๆ จะสังเกตว่าผิวดิฉันเรียบเนียนมากเลยนะคะ แล้วก็มีความกระจ่างใส แม้ว่ารองพื้นของดิฉันจะคล้ำกว่าผิวจริงของดิฉันมากแค่ไหนก็ตามนะคะ น้องคนนี้ช่วยได้เลยค่ะทุกคน ใช้แล้วไม่แสบตาด้วยนะคะ สามารถทารอบดวงตาได้เลย ใครที่เคยใช้ ANESSA สูตรนี้เหมือนกันแล้วให้ผลลัพธ์ผิวที่เป็นยังไงบ้างก็เอามาพูดคุยกันได้เลยนะคะ และใครที่ยังไม่เคยใช้แล้วมีคำถามที่อยากจะถามพี่เจ้าเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่เจ้าจะมาตอบคำถามแน่นอน และวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้ในช่อง Junjaowkha review กันอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าชอบสไตล์ในการทำคลิปของพี่เจ้าก็สามารถกดติดตามไว้ได้เลยนะ กด subscribe กันเยอะๆนะคะทุกคน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆที่พี่เจ้าอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ และสำหรับวันนี้พี่เจ้าก็ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคอนเทนต์ต่อไปนะ บ๊ายบายค่ะ